สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาตามรอยรีวิวมาชิมอาหารกันเลยนะคะที่นี่เราจะอยู่ที่ ลาภปากนะคะจะเป็นทางออกหัวลำโพงประตู3นะคะ ซึ่งเราก็ มาตามรีวิวเนาะ เมนูร้านนี้จะเป็นร้านเด็ดนะคะร้านจะเปิดทุกวันนะคะบรรยากาศในร้านก็จะ เป็นกันเองน่านั่งนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านอันนี้จะเป็นร้านหน้าร้านนะคะทางเข้าจะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเลยกันค่ะ เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะก็พนักงานก็ต้อนรับดีมากเดี๋ยวก็จะมีเมนูแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะเป็นนี้นะคะลาภปาก Tasting Room นะคะก็จะเป็น ที่เราดู recommend ก็จะเป็นอันแรกนะคะเมนูชูโรงก็คือสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ผัดกระเทียมกุ้ง twin นะคะเราจะได้กุ้ง2ตัว ที่เขาดูเนาะถือเป็นมีเยอะเลยนะคะ มาม่าคั่วกลิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเมนูนะคะเดี๋ยวเราก็จะสั่งกันเนาะ เพื่อนๆลองมาได้นะคะก็ ทางออก MRT ประตู3นะคะ เราก็จะนั่งรถแท็กซี่มาเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดู Dining Room ของที่ลาภปากกันนะคะเราได้มาแล้วสมใจที่เราอยากมานะคะบรรยากาศร้านเป็นกันเองมากนะคะน่าอยู่มากเหมือนบ้านเลยนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะจะมีbackdrop ให้ถ่ายรูปกันนะคะ ร้านจะจัดด้วยดอกไม้แห้งที่เป็น ดอกไม้นะคะ ดอกไม้แห้ง ก็จะเป็นดอกเบญจมาศนี่นะคะเมนู อ๋อต้องเป็นที่สถานที่แบบว่า มา นัดปาร์ตี้กันอะไรกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แกงกากหมู เมนูแนะนำก็จะเป็นอันนี้นะคะ แต่เราจะกินอันนี้มากกว่าเนี่ยค่ะสปาเกตตี้พริกขี้หนู ไข่กุ้ง นะคะ มาม่า คั่ว ตอนนี้คนยังไม่เยอะเนาะก็จะผ่าน ก็จะมี สั่งผ่านโรบินฮูดได้นะคะ เมนูออเดอร์ออนไลน์ได้เนาะเมนูน้ำจะเป็นอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กาแฟมีไหมเอ่ย ขนม ร้านจะน่ารักดีนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารอเลือกอาหารก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราจะได้อะไรนะคะ เมนูทอดๆก็จะมีลาบหมูทอดนะคะโดนัทกุ้ง ไก่ซอสส้มนะคะที่น่าทานเนาะแกงจืดก็มีนะคะ แมลงหอยผัดฉ่านะคะ มาดูเมนูได้เลยก็น่าทานนะคะอาหารไทยเยอะมาก ที่เรามาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมาทานเนาะ เราก็เลยอยากมาดูไว้นะคะก็เปลี่ยนที่บ้างอย่างเงี้ยค่ะแกง ย่อยนะคะเราก็จะสั่งออเดอร์ไปก่อนได้นะคะ เนี่ยก็จะเป็นขนมที่ชอบกินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เมนูนะคะก็ราคาอาหารก็ถือว่าโอเคนะคะเหมาะกับที่จะมาสังสรรค์กับเพื่อนๆได้นะคะ ลาบไม่สิ้นกลิ่นน้ำตกนะคะ อืม ตำถั่วก็ราคาประมาณนี้นะคะ เราจะได้เมนูอาหารที่ เป็นที่รับแขกก็ได้นะคะใครมีเพื่อนเนาะ ชาวต่างชาติอะไรเงี้ยเราก็มากินแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สะดวกสะดวกง่ายๆของเราก็จะมาจากสาทรเราจะนั่งแท็กซี่มาประมาณ50 บาทนะคะถูกๆนะคะ อ๋อเมนูนี้เราชอบกินนะคะเมนูที่5ปลาช่อนลุยสวนน่าจะใช่นะ จริงๆด้วยปลาช่อนลุยสวนนะคะตัวนี้เนาะเราก็จะชอบกินนะคะ มาดูเมนูไปเรื่อยๆเลยนะคะมีซุป เป็นมัทฉะปลาบูก็จะเป็นจำนวนประมาณปลาเนาะ มี เป็นอิ่มแต่ recommend ก็จะเป็นสปาเกตตี้นะคะที่เราดูรีวิวเนาะ นี่ค่ะมี ข้าวผัดปลาเค็มที่เราชอบกินไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะ ข้าวผัดปลาเค็มไม่มีนะคะ ที่นี่ก็จะรับมาสเตอร์การ์ดบัตรวีซ่าด้วยนะคะเพื่อนๆอันนี้เราไม่ได้กดตังค์มานะคะ มีตังค์อยู่200 บาทแต่เราก็สั่งไปเกินอยู่ เมนูปลาก็น่าจะอร่อยนะคะ โอเคเราได้ร้านที่ช่วงนี้ที่เราอ่านในคอมเมนต์เนาะแล้วเราก็เจอเราก็ตามมารีวิวนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารออาหารด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรออาหารอีกแป๊บหนึ่งเนาะเพราะเราเพิ่งสั่งออเดอร์ไปเดี๋ยวรอดูว่าออเดอร์เราจะมีอะไรบ้างนะคะเราจะสั่ง2อย่างเพราะเรามาคนเดียวเนาะเราก็จะลองมา รีวิวนะคะบรรยากาศภายในร้านเห็นไหมคะ ก็จะตอนนี้เรามา 11 โมงยังไม่มีคนเนาะ คนก็จะมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าดอกไม้ตรงนี้น่าจะเป็น ดอกไม้สด เป็นแห้งเหี่ยวไว้นะคะ
บังแต่ไม่บังหน้า
เรามาทานอาหารด้วยกันนะคะ โอ้เดี๋ยวเราอาหารกันเนาะ จะมาเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์จัดงานปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะ บรรยากาศข้างบนเห็นไหมคะด้านนู้นตรงนี้จะเป็นดอกไม้แห้งนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นดอกไม้แห้ง โอเคค่ะเดี๋ยวเรารออาหารก็กับเครื่องดื่มนะคะ ราคาก็ถือว่าโอเคสมแบบอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ถือว่าดีนะคะ ร้านบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะโอเค
Every time you feel the walls are closing in, and it seems like nothing makes it better, you should try to remember that's just how it is when it comes to love, comes to love. 'Cause you know sometimes it hurts, and you end up getting burned.
เมนูเครื่องดื่มที่เราสั่งมาแล้วนะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะ ชาเขียวมัทฉะหวานน้อยนะคะทางร้านเขาไม่มีกาแฟเนาะ เราก็ น่าทานนะคะนี่แก้วยาวๆเดี๋ยวเราก็จะ ชิมนะคะ หอมมัทฉะ นมจะออกรสชาตินะคะก็ถือว่าใช้ได้เนาะเมนู เครื่องดื่มนะคะชาเขียวมัทฉะนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารออาหารกันนะคะ เมนูทานเล่นของเราก็จะมาแล้วนะคะจะเป็นกุ้งโดนัทก็จะมี4ก้อนนะคะ ก็ ราคาน่ารักมากนะคะนี่ร้อนๆหอมๆนะคะ เขาจะเสิร์ฟด้วยพร้อมน้ำจิ้มนะคะ ซอสเปรี้ยวหวานนะคะ นี่เป็นกุ้งโดนัทก็จะทอดกรอบๆน่าจะเป็นกุ้งสดๆนะคะ นี่ ครีมโดนัทนะคะ ยังร้อนอยู่เนาะเดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นแป๊บหนึ่งนะคะพอดีเพิ่งทอดเสร็จนะคะนี่ โอเค เดี๋ยวรอดูเมนูหลักของเรานะคะ นี่เป็นออเดอร์ทานเล่นนะคะ เพิ่งมานะคะ เนื้อแน่นมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะลองชิมให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยค่ะ เป็นเนื้อแน่นๆแบบนี้นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆมาได้นะช่วงก่อนเที่ยงก็จะดีนะคะ ช่วงเที่ยงคนจะเยอะมากไรเดอร์ก็จะเยอะนะคะนี่ อร่อยมากๆนะคะ มีเมนูที่เราตามรอยมาก็มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นสปาเกตตี้พริกขี้หนูไข่กุ้งนะคะ กุ้ง twin ก็จะมีกุ้งสองตัวแบบนี้เนาะ น่ากินมากจะโรยด้วยไข่กุ้งนะคะ เพื่อนลองตามรอยมาได้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้หรือว่าก็ใส่รายละเอียดไว้ในคลิปแล้วเนาะ ก็ขอให้มีความสุขในเที่ยงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตทานนะคะ สปาเกตตี้เส้นก็จะเหนียวนุ่มนะคะเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thank you for watching my video. Have a nice day. Bye bye. So delicious Thai food นะคะ